รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอในใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง เฮ้ ขอเสียงบัตร800หน่อยครับ ขอเสียงบัตร1,200หน่อยครับ ขอเสียงบัตร3,000หน่อยครับ ขอคนรวยเลยเสียงบัตร5,000นะครับ สุดท้ายเลยผมว่าดังแน่ๆขอเสียงบัตรฟรีหน่อยครับ แอบมีซะด้วยทำไมแอบมีซะด้วย
เอาบัตรฟรีเยอะพี่เบิร์ดร้องฟรีมาช่วย
บัตรฟรี
ร้องฟรี
นั่งอ่างขอลาก่อนนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากวันนี้สนุกสนานกันเนาะเดี๋ยวเพลงที่ขอมาจากศิลปินท่านอื่นเดี๋ยวลองดูเพลงไหนที่ผมร้องได้จะร้องให้เพลงไหนที่ไม่ได้
ตามที่มีขอพิเศษมาด้วยนะ
พี่เสกเหรอครับ
ใจสั่งมา
จริงหรือเปล่าฮะ
ครับ
เสกนี่เป็นน้องชายพี่เบิร์ดที่แบบรักมากเลย
รักมากเลย
แต่เรื่องที่มีคดีพี่เบิร์ดจะไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยนะครับ นะฮะ ขอเพลงนี้มาหรือเปล่าครับเส้นทางลูกผู้ชายเหรอไม่ใช่นะ
ขอเมียสั่งมา
ใจสั่งมานะเอางี้ผมขอร้องในสไตล์ของพี่เบิร์ดเลยกันเนาะหนึ่งเพลงจัดให้ จาสั่งไหมครับ
เมียสั่งมาให้กลับตี 5นะฮะ